นี่เนาะ เด็กๆเขาบอกว่าตรงนี้เป็นถ้ำเสือเก่าเนาะ เดี๋ยวจะ มาดูหน่อยแต่ก่อนเขาว่า เสือมันดุเนาะ
มันก็มีหลักฐานอยู่ด้วยครับหอยตีนเสือครับ
บ่อยู่ไสล่ะ บนภูเขา ที่ ต่ำๆนี่เนาะอยู่ตรงต่ำๆนี่ก็มีแล้ว ตรงนี้เนาะนี่ รอยเท้าเสือ
อันนี้ผมบอกอย่างจริงเลยครับ
ครับสวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมช่อง เซอร์ชาชาแนลวันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยว ภูป้อมเนาะวันนี้ก็มาเจอ เด็กๆเขากำลังมาเล่นกันเนาะเพราะว่าวันนี้ กำลังเริ่ม เตรียมงานพรุ่งนี้ก็จะมี งานกฐิน วันนี้ก็เลยคึกคักหน่อย ในวัดภูป้อมเนาะเดี๋ยวจะพาทุกท่านขึ้นไปข้างบนนี่แหละ ขึ้นไปอยู่ข้างบนเพราะว่า เคยมาละครั้งหนึ่งเนาะหน้าก่อนหน้าฝนแหละเนาะ วันนี้ก็จะมา พาท่านผู้ชมขึ้นไป ดู หน้าหนาวเนาะตอนนี้หน้าหนาวแล้วเดี๋ยวจะพาขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวจะพา มีไกด์นี่มีไกด์อยู่แถวนี้ด้วยเดี๋ยวไกด์พาขึ้นไปข้างบนเนาะ ไป ไกด์ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรไกด์อ่ะ ฮะ นี่โตโน่ อ๋อและนั่นน่ะ ตุน อ๋อเนี่ยเพื่อนๆเหรอ เหรอใครมามีใครจะขึ้นไปด้วย
ผมครับ
เหรอก็ไปเอาไปป่ะไม่ไปไปสองคนนี่เหรอ เหรอ โอเคเปล่า เนาะ ไปขึ้นไปไป ธนูหน่อยโชว์ธนูหน่อย อ้าวอ้าว นี่โชว์ธนูเนี่ยว่าวไปไหนว่าวอ่ะ ว่าวอยู่บ้านเมื่อไหร่จะปล่อยอ่ะ ฮะ โอเคไปทีนี้เราก็ขึ้นไปข้างบนไป ไหนครับตอนนี้เราก็จะขึ้นไปข้างบนเนาะ วันนี้มีไกด์ มาเจอเด็กๆเขาจะ มา งานพระป่าเอ้ยงาน อะไรนะงานกฐิน อันนี้ก็ พรุ่งนี้เนาะก็มีงานกฐิน วันนี้ก็เตรียมงานอยู่เนาะ โอ้มาจากไหนเนาะครับเนาะ ขึ้นไปวนอะไรมาจากบันไดครับ มันสว่างวีระวงศ์อยู่แถวไกลนี่บ่ อยู่ไกลบ่ตั้งมาแม่นบ่เป็นไดย่างขึ้นไปนี่เป็นจังได <laughs> เมื่อยบ่
บ่เมื่อยหรอกจ้า
อ๋อบ่เมื่อยจริง ครับครับครับโอเคครับ ครับขอบคุณหลายครับ นี่เนาะ มาจากไกลเหมือนกันเนาะ มาเที่ยว ไปเดินเดิน วันนี้มีเพื่อนเดินขึ้น ไม่เหงาอะ มาข้าก่อนนี่เหงาเนาะ เจอหนุ่มๆเขา ขึ้นไปครึ่งทางแล้วเขาก็ลงเนาะแต่เรา ขึ้นไปคนเดียวเนาะมาช่วงนั้นวันนี้มี เพื่อนขึ้นไปละ
ก้อนหมดนี้ขึ้นคนมาจุดไฟแล้วไฟลามครับ
ไฟล่ามไปใส่อ่ะ
ลามไปไกลถึงที่เขาจะพับมาดับไฟ
บ่
ขึ้นบนภูเขาครับ
ไฟแล้วมาดับ
ตอนรถดับเพลิงนะครับ
อ๋อดับเพลิงมาเลยเอาดับเพลิงก็ขึ้นไปได้
มันมีทางขึ้นครับไม่กระสีมีทางขึ้นมีทางขึ้น
อ๋อรถขึ้นไปหอดผุดเลยแม่นบ่ มันมีทางขึ้นอยู่ทางหนึ่ง
รถขึ้น
อ๋อ แล้วไม่ไปหอดไซละไม่
ลามไปหอตั้งเถิง
ลามไปหอดเทิง
รถจากตั้งเถิงลงลามลาม
เดินเดิน ว้า เหนื่อยบ่เหนื่อยบ่
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยมาก
ไม่เป็นไรวันนี้มา ออกกำลังกายเนาะ วันนี้พากันมาออกกำลังกาย
พรุ่งนี้ก็เป็นบุญ พรุ่งนี้ก็เป็นบุญ
ขึ้นภูป้อม นี่ก็ขึ้นมาครึ่งทางแล้ว เนาะ
แต่ว่าแล้วกล่องครับ
ฮะ
กล่องซื้อไปเอาครับ นี่ครับนี่ครับซื้อทำเสียง
สายทำเสืออยู่สาย
ดูนี่ครับ
นี่บ่
มันสีมีหัวดำๆอยู่ครับ
มันผู้ใหญ่ปะเด้
ก่อนจะขึ้นต้องไหว้รูปปั้นเต่าก่อนนะครับคุณเนี่ยเขาไปเด็ก
กับประมาณ
ฮะ
ครับป้ายนี้ต่อครับ
เหรอ ไหนนี่เหรอ ป้ายอะไรนะ ป้ายชื่ออะไรนะ รูปปั้นอะไร
รูปปั้นเต่าครับ
รูปปั้นเต่าอ๋อนี่เหรอ
ครับ ครับ
อ๋อนี่เนาะใครจะ
มันเป็นรูปปั้นเต่า
ขึ้นไปมาถึงนี้ก็ไหว้รูปปั้นเต่าเนาะค่อยขึ้นต่อเนาะไป
นี่ครับทำเสือ
นี่วะ
ครับ นี่ครับ
นี่เนาะ เด็กๆเขาบอกว่าตรงนี้เป็นถ้ำเสือเก่าเนาะ
ไอ้พวกนี้เสือดูด้วยครับ
เดี๋ยวจะ มาดูหน่อยแต่ก่อนเขาว่าเสือมันดุเนาะ
เสือมันก็มีหลักฐานอยู่ด้วยครับหอยตีนเสือครับ
บ่อยู่ไสล่ะ
มันภูเขา
บนภูเขา
มันต้องมีที่ตีนเลยครับนี่นะครับ
นี่เนาะไม่เค
เอ็มเสือไปนอนเสือ
ยรู้เนาะ
กับสีมือเขาไปในหูแล้วครับกับสีนอนครับ
ว่า ฮะ
นี่ครับ
นี่บ่
อ่างเสือนี่ครับ
โอ้ไม่มีไฟฉายเนาะ
สิเป็นถ้ำเสือ
เพราะว่าเป็นถ้ำเสือถ้ำเสือดุเนาะสมัยก่อน
เดี๋ยวดูอยู่ครับ
เนาะแต่ตอนนี้ ไม่รู้มีอะไรข้างในเนาะ เราก็คงไม่เข้าไป ว่าเด็กๆบอกว่าตรงนี้เป็นถ้ำเสือ ก็ได้พา FC มาดูเนาะดูปากถ้ำก็พอ เพราะว่ามันเตี้ยเกินหน่อยเนาะ เข้าไปก็ต้องคานเข้าไปแล้วนี่ครับ แต่ก็วันนี้มันมีไฟด้วยเนาะ
แล้วก็นี่เสือเป็นอยู่เป็นครอบครัวเลย
เหรอ แต่ก่อนเขาว่าเสืออยู่เป็นครอบครัวเลยตรงนี้
มีตัวผู้กับตัวเมียครับ
เหรอ
ตัวผู้โดนยิงครับ
เหรอ
ไม่ใช่ตัวเมียโดนยิงครับแต่ตัวผู้ตายเอง
อ๋อแล้วทำไมแกตายอ๋อ
แก่ตาย
เพราะว่าตัว
เห็นซากว่า
สาก
ฮะ
ถ้าไม่ปรากฏเห็นครับเพราะอยู่ตรงภูเขาอีกลูกหนึ่งครับ
ไม่ปรากฏ เหรอ
ครับ
อ๋อ ก็จะเป็นโขดเป็นอันนี้อยู่นะกันไหนเนาะตรงนี้ ตัวนี้มันเป็นอะไรตรงนี้
แล้วก็มีตรงนี้
อ๋อก็ไม่มีอะไรเนาะตรงนี้แค่เป็น ซอกเข้าไปนิดหน่อย
เสือนี่มันก็สิมีหมองนอนหลายนอนนะครับ
อ๋อตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ แค่นี้ ก็คงจะหมดแค่นี้เนาะ
ไปดูข้างบนกันต่อดีกว่า
นี่นะครับแต่เสือสีนี้มันก็สีเล็กหน่อยกระโดดโดดโดดไป
ไป เดิน
เดี๋ยวพาไปดูรอยเท้าเสือต่อครับ
ไปดูรอยเท้าเสือข้างบน ไป ตอนเรามาคนเดียวครั้งนั้นเราไม่รู้เนาะ ว่ามีถ้ำเสือวันนี้มาเจอเด็กๆเขารู้เนาะ ก็เลยพามาดูตรงนี้ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะ ถ้ำเสือเก่าแต่ตอนนี้ไม่เหลือแล้วครับ เราก็เดินกันต่อเนาะ หลังจากไปดูถ้ำเสือแล้ว
เดี๋ยวรอบนี้จะพาไปดูรอย
มาใหม่ก็เจออะไรใหม่ๆเนาะ ตอนเรามา คนเดียวเราก็ไม่รู้อะไรเลย
เราจะพาไปดูรอยเท้าเสือครับ
เนี่ย
ดี
เด็กเขาจะพาไปดูรอยเท้าเสือ
ตอนช่วงนั้นเมื่อ ตอนนั้นที่ตัวมันผมมาตอนที่เขาแล้วดู
ถึงชั้นเท่าไหร่เนี่ยชั้นสุดท้ายเหรอ
ใช่ครับ
เนาะเรามาถึงชั้นสุดท้ายแล้ว เรามีไกด์วันนี้พิเศษ เด็กๆ
เนี่ยมีค่ะมันก็สิขึ้นมาอยู่ได้ก็มีง่าย
เนาะ เราก็จะเดินขึ้นไปเนาะ ชั้นนี้ จะชันเป็นพิเศษ
ถ้าเป็นพักสุดท้ายแล้วครับ แถวนี้ก็จะมองเห็นวิวหมดเลยครับ
ตรงนี้ก็ดูวิวหน่อยเนาะ
นี่ครับพูดครับภูเขาหมดที่นี่มันไปอยู่ครับ
พักเหนื่อย ว้า
พูดครับ ผมก็เมฆมัน
ตรงนี้ผู้ยังนี่
ผู้เนี่ยดำครับ
ฮะ
ผู้เนี่ยดำ
ผู้ยาดำ อ๋อ มีคนขึ้นไปบ่
มันจะมีรอยเท้าพระพุทธบาทครับ
นี่นะ
แต่ภูเขาลูกนั้นต้องเดินข้ามไป
ต้องข้ามไปนี่ได้บ่
ข้ามไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดไม่หลงทางก็
คือเสือเหรอ
หมาป่า
มาไปอยู่
อยู่นี่ครับนี่
จะถึงยอดแล้ว
ทำไปข้างล่างก็จะเจอวิวเยอะเห็นครับ
นี่ครับมานี้ก็ดูวิวอีกครั้งหนึ่งเนาะ วิวสวยๆเนาะ เห็นเกือบรอบเลย เมื่อกี้เรามาจากไหนวะน่ะ ต้องไปดูข้างบนเนาะจะได้เห็น กว้างๆเนาะ ว้าว นี่ไง ถึงแล้วภูป้อม
เย้ถึงแล้วยอดภู
ถึงแล้วภู ป้อ
ภูป้อม
ป้อม
ม
ไปเราก็เดินไป กราบพระเจ้าใหญ่ อ๋อเดี๋ยวก็จะ สวยงามแล้วเนี่ยออกสีเหลืองว่ะ
ครับเขาเรียกว่าดอกอะไรนะ
ดอก อะไรดาวเรืองว่ะ
ใช่ครับใช่ดอกดาวเรือง
เนาะ ขึ้นไป กราบพระเจ้าใหญ่ก่อนเนาะ
แล้วเราก็จะไปเมืองหอดที่เสือ
แล้วเราก็จะเลยไปดูรอย
เท้าเสือ
เท้าเสือ นี่เราก็มาถึงแล้ว ตรงหน้าพระเจ้าใหญ่ วัดภูป้อมเนาะ ขึ้นไปข้างบนเนาะ พระเจ้าใหญ่
มีประวัติแถวนี้มันจะมีทหารฝรั่งเศสมาตั้งแคมป์ครับ
เหรอ ตั้งตรงไหนอะ แถวนี้เหรอ
หลังพระใหญ่ครับน่าจะเป็นก้อนนี้แหละครับหรือไม่ก็ตรงไปอีกถึงจะเป็นก้อน
หลังพระใหญ่ เหรอ
ว่าถ้าอยากนั่งพักก็มีหมองนั่งนะครับหมองนั่งครับ เขาจะเป็นหมองนั่งพักให้ครับ
บอก เราจะไปไหนต่อ
ดู
ต้อง
รอยเท้าเสือ
ฮะไหนรอยเท้าเสืออยู่ไหน
เดินเดิน
ต้องตรงไปอีกนะครับ
ไป เอาไป
จะเป็นรอยเท้ารอยเท้าครับ
ฮะ ไหน นี่บ่
ครับ
นี่รอยเสือบ่นี่
ครับรอยเท้าเสือ
มันขึ้นยังไงนี่ใช่ปะ
ขึ้นได้ยังครับ
ตัวนี้แม่นบ่
ครับต้องระวัง
นี่ก็แม่นบ่
ครับ
ตกครับ
นี่แม่นบ่นี่
แม่นครับ
โอ้นี่เนาะ ว่ารอยเท้าเสือ
ขึ้นได้
จะซูมให้ FC ได้ดูใกล้ๆเนาะ นี่เนาะ
เท้าเสือ
ตรงนั้นจะเป็นเท้าเสือเนาะตรงนี้ เนาะ
แต่หลุมใหญ่ๆน่าจะเป็นที่นอนมั้งครับตรงนั้น ที่มัน
ขึ้นไปใกล้ๆไม่ได้เนาะ มีที่นั้นแล้วก็ที่ไหนอีกอะ
มีหมด
แค่นี้ใช่ไหม นี่เนาะ
ตรงไหน
นี่คือรอยเท้าเสือ ภูป้อมเนาะ มันมีอยู่แต่ มาครั้งก่อนเราไม่รู้
นี่ครับที่จุดหลบตัวเสือตี
ภูป้อม เนาะ จากภูป้อม
โอ้ยเงินเฮีย
ที่ ต่ำๆนี่เนาะอยู่ตรงต่ำๆนี่ก็มีแล้ว ตรงนี้เนาะนี่
เสือเห็น
รอยเท้าเสือ
อันนี้ผมบอกเลยจริงเลยครับ
เด็กเขาบอกนะ นี่แหละครับ หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม มีอะไรจะให้ดูหมดหรือยัง หมดแล้วเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมขึ้นมาที่ภูป้อม มาดูถ้ำเสือมาดูรอยเสือ ตรงหินตรงนี้เนาะ ตามเด็กๆเขาบอกมาเนาะ วันนี้ก็พาทุกท่านมาครั้งที่สองครั้งแรกไม่รู้เพราะว่าครั้งนั้นมาคนเดียวเนาะแต่ครั้งนี้มาเจอเด็กๆเหมือนกับไกด์เลย จาก บ้านอะไรนะ
โคกศิลาครับ
โคกศิลาเนาะ บ้านโคกศิลาอำเภอโพไซ เนาะมาขึ้นมาที่ภูป้อมเลยได้ เหมือนก็ได้ไกด์เลยขึ้นมาขอบคุณเด็กๆด้วยนะที่มาให้ความรู้ เพราะว่ามาคนเดียวไม่เคยรู้ว่ามีเสือมีอะไรอยู่วันนี้ก็เลยพาท่านผู้ชมทุกท่านขึ้นมาดูถ้ำเสือข้างบนภูป้อมแล้วก็มาดูรอยเท้าอยู่ตรงหินนี้ ชื่ออะไรคนนี้
ชื่อโตโน่ครับ
นี่โตโน่นะโตโน่โตโน่แล้วนี่
ตุนครับ
ตุนครับ ชื่อตุนชื่อตุน ตุนหรือตุน
ตุนครับ
ตุน
ครับ
เฮ้ยไปตุนไข่หรือเปล่าวะ ไปต้มไปตุนไข่เปล่า ไม่ได้ตุนไข่นะ ชื่อเฉยๆนะ
ตุน
ดีๆตุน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 เฉยๆนะไม่ได้ใช่ต้มตุนนะครับ
ค่ะ
<laughs> นี่ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเด็กๆเนาะ
แต่ว่าถ้าถนัดแบบไหนก็เอิ้นแบบนั้นก็ได้
ถนัดยังไงก็เรียกอย่างนั้นเขาบอกนะวันนี้ก็พาทุกท่านขึ้นมา
คู่ผม
ชมที่สำคัญหมดแล้วเนาะจากเด็กๆก็จะมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้
คู่ผม
อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังอีกครับแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับ
อ้าวโชว์หน่อยโชว์หน่อย เนาะ เสียงธนูเนาะ เสียงนี้ จะไม่มีใครลืมเนาะ เพราะว่าเสียงนี้เป็นเสียงประจำของภาคอีสานพอหน้าหนาวมาก็ได้ยินเสียงนี้แหละ